โอเคครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับ KnomJeeb เองนะครับผมในเกม LINE Rangers นะครับก็คือเกมเพิ่งอัปเดตนะครับอืมเพราะว่าตอนแรกว่าสี่โมงเย็นแล้วก็โยกมาเป็น หกโมงอ่ะอืมสิบแปดนาฬิกานะครับประมาณนั้นผมก็จะมาส่องว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างเนาะ ก็มาส่องพร้อมกันผมไม่มีข้อมูลเลยนะว่า อืมเดี๋ยวผมจะพูดอะไรบางอย่างอยู่แหละ <laughs> ถ้าเห็นในเกมแล้วก็คิดออกเอง นะครับโอเค collabo ยาฉางฮิเมะก็จบไปนะครับในวันนี้เนาะก็เป็น ตัวละครแสงมืดใช่ปะ โอเคตั๋วกาชาฉลองเทศกาลครบรอบแปดปีอันนี้ขอแคปก่อนนะเอาไปทำปกนะครับโอเค อ่า pick up ดาวินชีชุบปุ๊บปุ๊บ อ๋อนี่ไงโอเค นี่ไง ตั๋วกาชาฉลองแปดปีรอลุ้นได้กี่ครั้งกันเริ่มลุ้นเนาะไปทันที อันนี้คืออะไรขอบคุณทุกปุ๊บเพิ่มโอกาสครบรอบแปดปีกาชา สามสิบใบต่อบัญชีปุ๊บปั๊บ อ๋อมันแยกกันใช่ปะ ถ้าสิบใบคือสุ่มทุกอันแต่สามสิบมันจะมีอะไร ดาวินชีจระเข้ดุริยางค์หมวกแดงโคนี่พนัน ลีโอนาร์รถไฟดาวินชี อ๋ออ๋ออ๋อ สามสิบตัวผมคงไม่ได้เปิดนะ เฮ้ย มิสเตอร์คนนกเหรอ จริงปะเนี่ย หนึ่งละฉลองเขาอ๋อเล่นเล่นแปดโอ้สบายนี่เล่นเล่นกันทุกคนอยู่แล้วโอ้ พาร์ท skin โคตรสวย skin โคตรสวยเลยโอเค ไม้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 แสงแสงเหรอ แสงอีกแล้วเหรอ <laughs> โอเคมาส่อง Ranger กันนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ไปกับกาชาเนาะ กิจกรรมก็ตามมานะที่ที่ผมเลื่อนมานะครับ อ่าเดี๋ยวขอดูตรงโคนี่ก่อนแล้วกันนะเพราะเป็นร่างเจ็ดดาวน่าจะเป็นร่างที่อ่อนแออยู่นะ สายว่องไวไม้นะสายว่องไวไม้เจ็ดดาวมีอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะ สร้างความเสียหายยี่สิบห้าเท่าทำให้ตูสตันไอชะงักเปลี่ยนไรธาตุ สร้างความเสียหายเป็นพิษ แชมเปญเปล่าวะแชมเปญธาตุไม้เปล่าวะแค่แค่แค่แชมเปญมันไม่ทะลุอมตะใช่ปะ เฉยๆครับใช้งานได้นะต้นเกมแบกพอแบกได้อยู่นะโอเคมาดูตัวไอมูนนี่น่าจะแบบ น่าจะมีอะไรอันเดี๋ยวดูระยะยืนกันนี้ความเร็วจะโอ้ความเร็วปกติอยู่ ความโอ้ช้านิดโอ้ยืนใกล้นิดนึงใส่ปืนไป มันเหมือนดาวมันเหมือนตัวไอ้นั่นอะโคนี่โคนี่แชมเปญอะเออผมว่านะอารมณ์ไม่โคตรเหมือนกันอะแต่ว่าเป็นแนวตีมันตีหน่อยนะ โอเคมาดูที่อันนี้ก่อนระยะ ตัวชนใกล้ความเร็วเคลื่อนที่ปานกลาง เพิ่มอัตราหลบหลีกหลบหลีกเหรอ ยกเลิกบัฟลดต้านสร้างความเสียหาย เฉยๆว่ะ ตัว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  Ranger ทั้งสองตัวนี้เฉยๆมากนะ รอแสงมืดนี่ต้องมีอะไรพิเศษนะ เฮ้ยความสามารถใหม่ จะบอกนะว่า ต้านลำนำอ่ะ จริงจังปะเนี่ยโอ้ว้าว ไหวพริบ ไหวพริบ โอ้ยืนไกลด้วย ยกเลิก buff อมตะ ยกเลิก buff อะไรหยุดยั้งการยกเลิก สามสิบเท่า เพิ่มอัตราหลบหลบทักษะเพิ่ม โอ้ โอ้ตัวนี้โหดมากนะเนี่ย จุดยั้งนี่คือหยุดยั้งยังไงวะหยุดยั้ง buff เฉยๆแต่มันยิงสามสิบเท่าแต่ว่าความสามารถไอ้ตัวนี้มันอ่ะต้านต้านไอ้นี่น่าสนใจนะน่าสนใจ น่าจะเก่งใช้ได้เลยแหละนะครับประมาณนั้นโอเค น่าจะเก่งใช้ได้เลยนะ มารับตั๋วการชงกาชาก่อนนะครับผม โอเค โอ้โหเพิ่งเข้าเพิ่งเข้าเกมเลยครับผมไม่ได้เข้าอะไรเลยเซิร์ฟก็จะหน่วงๆหน่อยนะนี่ไงตู้กาชาเนี่ย สามสิบใบ ผมเปิดที่แล้วกันนะเพราะผมต้องการเอ เซลลี่ไอเนี่ยเออแล้วเขาเปิดห้าตัวกันแล้วกันนะ คือไม่ต้องไปลุ้นอะไรให้มันได้อะไรหรอกผมเกลือจากเกลือที่แล้วมาข้ามข้ามไปเลยครับผม โอเคเกลือไปครับ โอเคมาเปิดนี่กันนะครับผม คือผมอยากได้เซลลี่หมากรุกนะครับเพราะว่าผมจะเอามาเป็นตัวกันบินนะครับเพราะทีมผมขาดตัวกันบินมาก อืมถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำ อืมอะไรดีตู้บนดีวะ อืม โอเคไม่โอ้โห ใหญ่ทางนั้นใหญ่ทางนั้น โอเคคือว่าทีมตัวผมที่ต้องการเนี่ย ข้างบนเนี่ยมันช็อตกันมันก็น่าให้เปิดอยู่นะแต่ตู้ล่างมันมีไอ้นี่ pick up ไปเนี่ยเออ ไอเซอรี่หมากรุกเป็นตัวการบินที่ดีที่สุดของทางเกมแล้วครับ ตัวตัวธรรมดานะถ้าไม่นับแสงมืดเอ้า ด้วยใช่ป่ะยืนสามร้อยแปดสิบอ่ะ เออก็อาจจะมาปั้นแบบ อารมณ์เหมือนคล้ายเจสสิก้าในคอนเซอร์อะไรเงี้ยเออผมว่าก็น่าสนใจนะ เออน่าสนใจน่าสนใจอยู่นะมันเป็นความสามารถตัดแร่ด้วย หน่วงมากเลยว่ะ โอเค เป็นความสามารถตัดแร่ด้วยเพราะความสามารถนี้ยอดฮิตนะครับโอเค เออทีมนี้ เล่นได้ป่าวะสุดอ่ะลองลองเล่นก่อนลองเล่นก่อน น่าประมาณนั้นนะ เออผมลืมดูดาวลืมลืมให้ดูดาวเคราะห์เลยว่ะเดี๋ยวค่อยดูเล่นนี้ตอนนี้เสร็จก็ไปดูดาวเคราะห์แล้วก็ปิดคลิปเนาะ คลิปนี้ก็สั้นๆครับไม่มีอะไรเยอะนะ คลิปผมคลิปผมจะเอาตัวที่ผมแคปมาที่ลงตัวนั้นแหละเออไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะครับประมาณนั้น ส่วน stream นี้ผมอาจจะไม่ stream นะช่วงนี้ติดโปรเจกต์ครับติดโปรเจกต์ใกล้จบด้วยใกล้จบใกล้จบอันนี้ก็ ก็จะวุ่นๆหน่อยนะครับผมแต่ว่าผมจะพยายามลงคลิปให้บ่อยนะ คลิปผมน่าจะประมาณช่วงประมาณสี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็นน่าจะประมาณช่วงนี้แล้วนะครับคลิปนะ ถ้าช่วงนี้ไม่มาก็ก็ก็ลุ้นเอานะครับเพราะว่าเวลาลงคลิปผมก็ เปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้วครับโอเค มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะ โอเค อืมแต่ว่ามันต้องรอดูสี่ทุ่มคืนนี้คือคืนนี้ด้วยว่ามันมีอะไรด้วยนะ อ่าส่วนสี่ทุ่มคืนนั้นอาจจะลงคลิปอีกรอบนึงนะผมผมอาจจะลงแบบว่า เอ้ยลงตอนโอ้ตารางล็อกอิน มันต้องลงตารางล็อกอินด้วยนะครับประมาณนั้น อืมอาจจะลงนิดๆหน่อยๆนะอาจจะมาเปิดเอา ไอ ดี ลองลองมาเปิดกาชาตอนนั้นเนาะตอนสี่ทุ่มครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันตอนนั้นเนาะอีกอีกสักครั้งอีกนึงนะวันนี้ก็ลงสองคลิปไปแล้วกันนะครับผม เออ ลงสองคลิปไป จำๆเลยนะครับ โอเคก็จะเฮ้ย เฮ้ยผมตีใครอ่ะ เฮ้ย ใครเอ่ย พี่ทีเคป่าวะ พี่ทีเคป่าวะ เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่ทีเคป่าวะ เฮ้ยคุณชื่อคุณคุณอะ ไอดีสี่พี่แกป่าวะ ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่ป่าวะ เฮ้ย พี่ทีเคแน่เลย <laughs> ทำไงดีวะเนี่ย พี่ทีเคแน่เลยเออ ใช่ปะ เดี๋ยวผมแคปภาพแป๊บหนึ่งนะ แคปภาพแป๊บหนึ่ง ใช่พี่ทีเคป่าวะ น่าจะใช่นะผมว่าน่าจะใช่นะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวตอนลงเสร็จก็รู้เองรู้เองนะครับโอเคมาดูดาวเคราะห์นะครับ เรนเจอร์เต็มเฉย อ๋อเพิ่งเปิดได้โอเค เอาไปย่อยก่อนดีกว่าเอาพวกนี้ไปย่อยก่อนดีกว่า นะครับโอเค เฮ้ยเจอพี่ทีเคป่าวะเป็นใช่พี่ทีเคป่ะ ใช่พี่ที่ใช่พี่ทีเคใช่ป่ะผมตาไม่ฝาดใช่ป่ะ โอเคย่อยไปก่อนนะ ถ้าเป็นพี่ทีเคทำไงดีวะเนี่ย อืม ถ้าเป็นพี่ทีเคทำไงดีอ่ะ <laughs> ผมจะทำปกยังไงดีอ่ะ อ่าผมให้ดูว่าจระเข้กันเนาะผมมีกี่ตัวนะดูดิ ดูดิ อืม ทำพีร้อยดีป่ะเนี่ยเออ ทำพีร้อยดีป่ะเนี่ยมันได้เยอะแท้นะ โอเคสุ่มอันนี้กันไปก่อนยัดยัดไปก่อนนะ โอ้ โอเน็ตโอเซิร์ฟโอ้ ทุกอย่าง ผมว่าน่าจะเป็นพี่ทีเคแหละพี่ทีเค ไอ ดี สี่เพราะว่าชื่อคุ้นๆน่ะชื่อมันคุ้นน่ะ เออ ทำไงดี รีวิวอ่าอัปเดตกิจกรรมเจอพี่ทีเคเฉยอย่างเงี้ยหรอมันมันดูง่ายไปไหม ดูง่ายไปไหม อืม อาจจะช้าหน่อยนะ ผมไม่ตั้งใจให้มันช้านะ เซิร์ฟมันช้าเอง คุณจะเห็นดาวเคราะห์ผมลืมดูให้ดูให้ลืมให้ผมลืมให้ดูดาวเคราะห์นะ อืม โอเค เดี๋ยวไปขายตัวดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคำแปลกๆว่ะ ขายเรนเจอร์ดีกว่านะครับ โอเค ขายสามตัวเอ้ย ขายนี่ โอเค อืม โอเค จะได้ดูดาวเคราะห์นะว่ามันมีอะไรนะ โอเค ดาวเคราะห์โคโลโบมีอะไรนะครับ โอ้ ใครที่จะฟาร์มขนนกนี่ฟาร์มได้เลยนะเนี่ย เออ คุ้มๆ อืม ทอง รอบเดียว เอ้ยหรือเอ้ย อ๋อ นี่ไง แจกอะไรบ้างเนี่ย นี่ไง ผมเกือบแล้ว เกือบละ เล่นได้วันละสามกายสามใบใช่ปะ โอเค ถ้ารับกีตาร์กบม่วงหนึ่งตัวเข้าร่วมกิว เฮ้ย กดเข้าร่วมกิวดีกว่านะ จะได้อีกสิบกาชานะ ก็หกสิบใบ คืนนี้ก็เจอกันหกสิบใบนะครับผม โอเค ปุ๊บ เข้าร่วมกิวปั๊บ โอเค เทมเพส โอเค นี่ไง ได้อีกสิบตัว ถ้าผมเปิดเจอพี่ทีเค โอ้โห ตัวดีจัด เจอพี่ทีเคอะ ไอ ดี สี่นะครับ โอเค โอเค ผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรละ ก็แค่ต้องรอ โอ้โห ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แจกกบ แจกกบม่วงหนึ่งตัวนะครับ มัน เอ้ยนี่เดี๋ยวผม อ่า เดี๋ยว สี่ทุ่มเดี๋ยวผมมาสรุปกิจกรรมว่าแจกกบหรือแจก แต่ตัวกาชาผมไม่ชัวร์นะ ตัวกาชาผมไม่ได้คำนวณให้นะ แต่ว่าผมจะคำนวณแค่บอกพวกกบอัลต้าพวกอะไรเงี้ยว่า เราจะได้อะไรยังไงนะครับ ได้กี่ตัววันนี้นะ เดือน เดือนนี้นะ ผมต้องรอดูว่าสี่ทุ่มนี้เขาจะให้กิจกรรมอะไรมาให้เราดูก่อนนะ ผมจะได้แบบ วางแผนให้ได้นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็มานี้กันครับ ก็เลยมานานละ ก็เจอกันครับ สี่ทุ่มครับผม คลิปครับ โอเคครับ เจอกันครับ บ๊ายบายครับ เจอพี่ทีเคด้วย